ใต้ดิน ช่วงหัวลำโพงท่าพระเป็นอุโมงค์ใต้ดินไปโดยรฟม.คาดว่าสามารถเปิดให้บริการแก่ประชาชนต่อเชื่อมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
สาม สอง หนึ่ง
ขอบคุณครับ
อยู่ดีวงศ์ประเวศครับจะได้เชิญนะครับท่านนายก